ก็คนไข้เขารอเข้าอ่ะ
สองคนเก็บแล้ว อะไรพวกนี้เราเป็นงานคนนี้
เอาสุขเพิ่มมา เออที่เข้าท่าเฮ้ยฝั่งนี้เฮ้ย ฝั่งนี้เรียบร้อยเลยเนาะ
ไม่ใช่จากฝั่งนั้นฝั่งนี้ไง ที่ย้ายจากฝั่งเลย
นะ
กลางไม่เหลือ มันวางแบบนี้เดียวมันแห้ง
ไม่ใช่เราเราไปจุดโจไม่ได้ พอเนี่ย
เจ็ด เจ็ดสองสิบสี่เนาะสิบสี่
น้ำนี่ไปหมดเนาะ
ครับ
เห็นน้ำไหมมันมันอ่อน
ไม่ไม่
เนี่ย
แต่อันนี้มันใกล้ ข้างล่างเนี่ย
คุยกับอบต
ข้างล่างนี่
ผมว่าถ้าปรับได้ก็อยากปรับ
น้องเห็นป้ายข้างบนเราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เอามือวางไว้โต๊ะให้มันยิบมาเอง
ไปไปด้านหน้ารูปรูปท้ายไป
คนนอกวัดแต่ที่ไหนเราก็อยู่ตรงนี้อีกแต่แล้วก็เอาสาร เสียบตรงนี้นะคะ
ครับครับต้องนำเรียนก่อนว่าในเรื่องสถานที่นะครับก็ค่อนข้างจะหายากนะครับเพราะเราอยากได้สถานที่ที่มัน อ่ามันดูกว้างแล้วก็เหมาะสมนะครับเออก็ได้สถานที่โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงแม่ฟ้าหลวงแม่จันนะครับ ซึ่งพื้นที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับ มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะครับ เราก็ได้ ปรับปรุงหลายอย่างนะครับใช้เวลาปรับปรุง อยู่ สองสาม วันนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานหรือหรือในเรื่องของอาคารอาคารบริเวณนี้นะครับ นะครับแต่ก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับก็ได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลนะครับสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งสี่แห่งนะครับของอำเภอแม่ฟ้าหลวงเรา ส่วนในเรื่องสถานที่เนี่ย เราต้องดูแลในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับก็มี ความปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่ง ทาง ทางหน่วยนะครับได้จัดเจ้าหน้าที่ทหารนะครับอยู่เวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับร่วมกับ ชุดชลบนะครับครับทีแรกเลยนะครับชาวบ้านตรงบริเวณรอบๆนี้ก็ ก็มีตัวแทนนะครับตัวแทนนะครับตัวแทนพี่น้องชาวบ้านประมาณ ห้าหก คนนะครับ ก็รู้สึกกังวลว่าสถานที่ตรงนี้จะเป็นการ แพร่เชื้อหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับซึ่ง ตัวผมเองนะครับได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอนะครับ ได้ ได้ลงไปสร้างการรับรู้วันนั้นทางแกนนำหมู่บ้านนะครับได้ไปพบที่ห้องประชุมนะครับ เราได้ทำความเข้าใจแกนนำไปแล้วนะฮะว่า ไม่มีผลกระทบในเรื่องการแพร่เชื้อนะครับซึ่งคุณหมอผมก็ได้ไปกับคุณหมอนะครับที่บริเวณ ป๊อกเก้าหลังหลังจากที่ชี้แจงแกนนำชาวบ้านในที่ประชุมแล้วเนี่ย ตัวผมเนี่ยแล้วก็คุณหมอนะครับก็ยังไปชี้แจงในชุมชนอีกคือสร้างการรับรู้นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็สร้างความเข้าใจอีกจุดหนึ่งให้พี่น้องชาวบ้านว่า ผู้ป่วยเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเราเราจะทิ้งเขาไว้ที่ไหนนะครับเราจะทิ้งเขาไว้ที่ไหน เรารับเขากลับบ้านไม่ดีเหรอให้เขามาอยู่ ในการดูแลของเราจะจะดีกว่านะครับพอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย พี่น้องชาวบ้านเงียบนะครับแล้วก็มีความเข้าใจนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องชุมชนโดยรอบเนี่ยตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ
ในทางอำเภอของแม่ฟ้าหลวงก็ได้ รับนโยบายนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับลงมาถึงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะครับได้จัดตั้งศูนย์ ซี ไอ ขึ้นนะครับเพื่อดูแลผู้ป่วยนะครับที่มีอาการสีเขียวนะครับหรือติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วแต่มีอาการเป็นปกตินะครับก็จะเข้าสู่ระบบในการที่จะดูแลนะครับใน Community Isolation นะครับ ก็จะมีอาคารนะครับจัดเตรียมอาคารสำหรับผู้ป่วยนะครับสำหรับผู้ป่วยที่จะเข้าสู่ระบบนะครับต้องมีผลตรวจนะครับ เอ ที เค หรือ Antigen Test Kit Positive และมีอาการเป็นปกติไม่มีอาการสีเหลืองหรือสีแดงนะครับจะเข้ามาพักอาศัยและดูอาการนะครับ observe อยู่ที่นี่ สิบสี่ วันนะครับจนครบตั้งแต่วันที่ รู้ว่าติดนะครับหรือหลังจากการตรวจนะครับจนครบ สิบสี่ วันครับ ประชาชนหรือผู้ป่วยที่จะเข้ามาอยู่ที่นี่ต้องเป็นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัดจากกรุงเทพหรือในเขตปริมณฑลหรือในเขตจังหวัดที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ ก็คือแจ้งเข้าทางระบบนะครับตั้งแต่ศูนย์กลางที่ศูนย์รับส่งต่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานครนะครับและประสานงานกับศูนย์ส่งต่อของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ประสานโดยตรงมาที่ ศูนย์รับ ขนย้ายผู้ป่วยนะครับของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายแล้วก็จะส่งต่อมาที่ โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงและเครือข่ายของ การบริการสุขภาพของอำเภอแม่ฟ้าหลวงครับ
ครับณวันนี้คนป่วยในชุมชนนะครับเริ่มจะมีแล้วนะครับ ทีนี้ในฐานะของตัวแทนของมูลนิธิ ซี ซี เอฟ จังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ดูแลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการ ใช้ชีวิตของผู้ที่จะ กลับมาจากต่างจังหวัดในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็จะมีงบประมาณส่วนหนึ่งที่ดูแลกับ พี่น้องที่กำลังจะเข้ามาศูนย์รอคอยแห่งนี้นะครับ ก็คืออย่างเช่น ของใช้ของส่วนตัวของผู้ที่จะเข้ารับการ เข้าศูนย์จุดนี้นะครับก็คือมีพัดลมนะครับมี ของกินบางส่วนของใช้เกี่ยวกับส่วนตัวของผู้เข้า รับการบำบัดรับการดูแลจุดนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืองบประมาณจะดูแลในเรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์ของโรงพยาบาลด้วยนะครับก็ของ เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยกันดูแลเราไม่ทอดทิ้งกันถึงแม้ในยามที่เขายากลำบากเราต้องให้โอกาสเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้กับพี่น้องชาวตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงของเรานะครับ